สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำคลิปพิเศษมาให้ทุกคนดูนะ ในงาน GTS นะครับ ก็ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาผมจะเอารูปภาพบรรยากาศที่ผมไปนั่งถ่ายมาอย่างยากลำบากนะฮะใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ dislike ใครชอบก็ dislike ใครคอมเมนต์ว่าไม่ชอบ ก็พูดออกไป ใครชอบว่าเฮ้ยทำ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูฮะก็ขอบอกว่าขอบคุณครับ คือผมไม่แคร์ครับ คือคลิปนี้ผมอยากให้เห็นบรรยากาศที่ผมไปถ่ายมานะฮะ เริ่มจากรูปภาพแรกนะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะผมไม่ถ่ายแบบเฮ้ยพี่ครับ ผมขอถ่ายหน่อยคือแบบโอ้โหพิตตี้แบบน่ารักมากนะฮะ ที่งาน GTS ปี 2003 นะฮะ อุ้ย13 ไม่ใช่ 3 โอ้โหพูดเร็วซะเวอร์เกินเลยนะฮะ โอ้โห เป็นแถวแถวโซน ห้อง2โถใหญ่นะฮะ ถ้าใครไปงานพรุ่งนี้ก็ไปกันได้เลยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะฮะ โอ้โห แจ่มทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ว่าวันที่ 19นี่ถือว่ามันมากนะฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ ต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็นโซน To Move นะฮะ ที่ไปนั่งถ่ายมา โอ้โหแม่เจ้านะฮะ สวย พิตตี้แบบสวยมากนะฮะ อันนี้หน้างานนะฮะ เจอ3 center พี่ผมขอถ่ายรูปหน่อยผมไปนั่งถ่ายมาแบบ คือพี่เขาทักบอกว่าเฮ้ยน้องหน้าแดงแล้ว ผมเห็นเขาสวยก็ อย่างนี้เลยนะฮะ ผมอาจจะพูดแบบแย่อะไรเงี้ยช่างหัวพ่อมันนะคุณก็ดูรูปไปนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศที่ไปนั่งถ่ายมานะฮะ อันนี้คือ นักเรียนสาว พิตตี้นะฮะ โซนของ G-View นะฮะ ตอนแรกว่าเฮ้ใครมา ตอนแรกที่เข้างานเนาะวันนี้นะฮะ โอ้โห แม่เจ้าเฮ้ยนักเรียนเต็มเลย โอ้สงสัยได้ความยนที่ไหนได้ก็พิตตี้ครับ อึมทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับ อันนี้โซน AVA นะฮะอู้วันนี้ยิงมันมาก แข่งกันมันมาก โอ้โห ผมไปนั่งแบบเฮ้ย สู้เขา สู้เขา สู้เขานะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงฮะ แล้วนี่น่าจะเป็น นี่ก็โซนทูมูฟ นี่โซนแถว ตรงไหนวะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ วันที่ไปวันนี้มางานมา โอ้สุดยอดมากเลย อันนี้ก็คือโซนขายขนมนะ พิริคูฟุตไซตีนนะฮะ แล้วก็ หาอะไรมันมาสมันเน็ก <laughs> สมันเน็กถุย สันสแน็คแหม โอเคครับ นี่ก็เป็นโซนนะฮะ โซนเข้างานแล้วก็ตรงนี้คือการรับบัตรนะฮะโอ้โหสวยมากที่พารากอนนะฮอชั้น 5 นะฮะ โอเคอันนี้ก็คือบัตรที่ผมถ่ายมาได้บัตรที่ผมถ่ายเองนะฮะ ราคาถูกมากครับโอ้โห50 บาทเองครับ แล้วมีกิจกรรมมากมายบัตรฟรีคุณสามารถเอาบัตร True Money ที่ใช้ไปแล้วเอาไปแลกบัตรฟรีบัตรนี้ได้เลยฟรีเลยนะฮะโอ้โหแม่เจ้านะฮะ งั้นโอเคครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศในฮอลนะฮะนี่ผมไปถ่ายที่ตรง โซนของตูนโซนนะฮะ คือพวกคอสเพย์โอ้โหเต็มมากเลยตรงนี้ถือว่าคนเยอะมากนะฮะอันนี้คือเกมใหม่นะฮะ Fairies Sega Online นะฮะไม่รู้นะผมอ่านถูกเปล่านะปุ๊บมัน S S หรืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็โซนนี้คือแบบเกมกำลังเปิดตัวมันมากเลยฮะแต่ผมไม่ได้ไปถ่ายตรง FIFA Online คนเยอะมากเลยฮะ โซนแถวฮอนนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยโซนกับ LL โอ้โหสุดยอดจริงฮะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นโซนของ ไม่ใช่โซน <laughs> เลยถ่ายรวมๆแถวๆแบบโซนไอ้นี่ตรงนี้น่าจะเป็นการแข่ง LL กับฮอนนะถ้าผมผิดประการใดก็ขออภัยด้วยพวกตรงนั้นไม่ได้ไปจริงนะ เอาละครับก็โซนต่อไปก็คือไอ้นี่โซนของ next กิจกรรม Channel นะฮะ next Channel นะฮะ เขาจะมาขายแผ่นซีดีเกี่ยวกับแอนิเมชันนะฮะของ Next ที่ภาคไทยนะฮะ นี่คืออาซึสานะ เขาแต่งเป็นอาซึสานะบริษัทของแม่เจ้านะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่คือ KB 0048นะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับ คือโซนนี้โอ้โหแจ่มทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ภาพอาจจะเบลอๆคือตอนที่ถ่ายนี่คุณเขามาชนด้านหลังนะฮะ ก็ตรงนี้โอ้โหแสบแสบมันจ้าซะเลยเกินนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้นะตรงไหน คือ นี่ครับเปียโรโอ้ยถ่ายเปียโรได้ด้วย นะฮะ อันนี้ก็โซนอุ้ยภาพเบลอๆนะฮะคือตอนที่เห็นเธอตอนที่เขา เป็นมิขุน มือสั่นนะ เฮ้ยไม่ใช่กีตาร์ฮีโร่ผมพูดผิดโอ้ขออภัยด้วยนะขอเพชรพรากนะฮะสุดยอดจริงนะฮะ ใช่ด้วยนะฮะเอ้ยไม่ใช่เว็บ Fever อ๋อเกม Fever แล้วพูดผิดขออภัยด้วยนะ เกมนี้ นี่ของค่าย AGS นะฮะ พอดีเลยเนี่ยโอ้โห โอเคนี่ครับผมถ่ายแชะถ่ายแชะโอ้โหดูสิครับภาพบรรยากาศโอ้โหน่าไปมากเลยนะอันนี้น่าจะเป็นโซนของนี่ UR นะฮะโซนแถว LBA นะฮะนี่ครับ World Rock นะฮะโอ้โหไม่จ้านะ นมนะฮะภาพอาจจะเบลอๆนะโอ้โหขออภัยด้วยนะฮะคือ งานเยอะมากไม่รู้เห็นสาวๆแล้ว มือมันสั่นอ่ะโอ้โห อย่างนี้เบลอนะฮะโอเคครับ อันนี้ก็ โซนเมื่อกี้นะแต่ว่าลอง เขาเอาคอสเพลย์แถวนั้นเอามาจับขึ้น สุดยอดมากเลยครับ ผมไม่ได้เจอใครสักคนเลยนะ คือวันนี้เจอแค่เอโคนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปทักนะฮะคือเขาเป็นอันนี้เดี๋ยวผมบอกเขาเป็นอะไรวันนี้ ทุกคนอาจจะรู้ว่าถ้าไปงานนี้นะฮะ ตรงนี้ก็โซน JLB นะแถวศูนย์ขายเกมแล้ว present เกมต่างๆนะฮะโซนตรงนี้ ไปตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการประชุมการแข่งขันนะฮะตรงนี้แล้วก็ การพูดคุยของ ไอทีนะฮะ ที่ผมไปนั่งฟังมานี่นะฮะเด็กไทยกับไอทีโอ้โหพูดแบบผมซึ้งเลยจนง่วงเลย <laughs> ง่วงแบบเด็กไอทีต้องเก่งฉลาดแล้วก็ โอ้แล้วมีคุณหมอเขาไปนี่ด้วยนะฮะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะคือ ถ่ายกล้องโทรศัพท์เนาะก็ขออภัยแล้วกันไม่ได้เอากล้องตัวเองไปนะคือตอนแรกกะจะไม่ได้ถ่ายหรอก เห็นว่ามีคนทักมาใน Facebook บอกให้ถ่ายหน่อยถ่ายแล้วมาอัดวิดีโอให้หน่อยโอเคผมจัดให้ครับ นะฮะใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ dislike ใครชอบกดไลค์ ใครคอมเมนต์บอกไม่ชอบบอกทำไปทำไมก็ผมอยากทำนะฮะคือจะ พูดอะไรก็พูดแล้วผมไม่กลัวหรอกครับคือถ้ามีเรื่องก็อันนี้ได้นะอุ้ย นอกเรื่อง <laughs> นะฮะนี่ก็ภาพประจำบัก นี่นะฮะ พูดแบบ นะฮะ คือพรุ่งนี้เขาจะพูดเกี่ยวกับ อันนี้ปรัชญาบีแก้วไปนะพรุ่งนี้นะใครไปพรุ่งนี้อาจจะได้เจอ จากพนมนะต้มยำกุ้ง2ก็เป็นได้นะฮะ โอ้โหแม่เจ้านะแต่พรุ่งนี้ผมไม่ว่าเอาไปงานหนังสือนะฮะ โอเค นี่ภาพนี้ห่วย อันนี้คือการ ให้รางวัลนะฮะ คือแบบสิ่งเล็กๆน้ำใจนะฮะของกศนไอทีทูมูฟแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ โอเค นี่ครับโอ้สวยทุกรูปนะฮะ โอเคครับ อันนี้คือการแต่งคอสเพลย์ไอ้นี่บังทำไมก็ไม่รู้นะ นี่คือเนโร่นะฮะเด็กคนนึงเขา แต่งเป็นเนโร่แล้วก็นี่คือ <laughs> อะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วนี่คือการประกวดคอสเพลย์นะฮะนี่นะฮะผมก็จะขอบอกไว้ก่อนนะฮะการประกวดคอสเพลย์นะฮะของวันนี้นะฮะถือว่าสนุกมากเลยนะฮะเขา แต่งเป็นคอสเพลย์ไทยคอสเพลย์ฟรีสไตล์คอสเพลย์ไทยนี่โหสุดยอดมากเลยนะ แม่การ์ตูนไทยนี่คือกันดาจากเรื่อง EXE ออนไลน์นะครับแล้วก็ผู้หลายๆคนภาคอาจจะห่วยๆหน่อยนี่มีมวยไทยด้วยนะฮะโอ้โห นี่มี Sword Art Online หรือ LOL ก็มีนะฮะ นี่คือภาพรวมนะดูโอ้โหแม่เจ้านะฮะ คืองานนี้เขาจัดเต็มมากเลยนะในคอสเพย์ถือว่าอู้ยชัยโยหงฮิ้วนะฮะ ก็ที่จริงจะอัดเป็น VO แต่ว่าไม่ได้เตรียมกล้องไป <laughs> ไม่ได้เตรียมกล้องแล้วไม่ได้เตรียมไมค์เข้าไปนะฮะก็เลยแบบ เอาทั้งดุ้นเลยนะฮะแล้ววันนั้นไปกับวันนี้ไปกับน้องๆไงโอเคนะภาพนี้อาจจะห่วย มีดราก้อนบอลด้วยนะเพิ่งสังเกตนะฮะ แล้วก็นี่ ใครครับผมจะบอกให้ดันเต้นี่คิริโตะนะครับภาพอาจ จะนี่มี Assassin's Creed ด้วยนะฮะ เอ็กเบิร์ดเคนเวย์นะฮะโอ้โห โอเคครับ โอ้หลายคณะมีทั้งปังยงปังย่านะแต่งเป็นโค้ดพงโค้ดเพย์นี่เขาเอาบิวตี้โกสนะฮะ โอ้ต้อนรับปีใหม่พอดีเลยเนี่ย กรรมการนะฮะมีใครบ้างกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ผู้ประกวดคอสเพย์นะฮะ โอ้แล้วก็คนที่ไป อันนี้คอสเพย์นะฮะเอคอสเคสติมี่เป็นกรรมการด้วยนะฮะโหวันนี้นะทำให้ผมตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าไม่ได้เข้าไปทางนะเขาดังเกิน <laughs> อู้ว่าไปเรื่อยกูนะฮะโอ้ภาพ ไอ้นี่นะฮะ ภาพอาจจะไอ้นี่นะฮะผมก็ยังไม่รู้นะตัว LL เป็นอะไรวันนี้ผมก็เลยค้นหาตัวดูแต่ไม่เจอสักทีนะตัวนี้โหดมากคือเขาโหดมากครับผมอยู่ชั้นหนึ่งนะกำลังกินข้าวอยู่เดินมานะฮะ แล้วผมก็งงเอ้ยตัวอะไรวะประกวดคอสเพย์หรือเปล่าแล้วก็ขึ้นไปโอ้โหเขาเดินชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเลยนะฮะโอ้โห โอ้โหตอนนี้รูปภาพก็มากมายซะเหลือเกินนะฮะ มีดีเลแมนมี LOL ฮอน12ราศี นะฮะโอ้โห Sword Art Online งี้ เยอะนะฮะ ภาพบรรยากาศที่เก็บ ภาพผมอาจจะ ห่วยๆนะฮะแต่ว่าก็ทำแบบ ก็เก็บได้แค่นี้นะ ฮะนี่ครับ Thailand Game Show ครับแน่นอนครับผมไปแน่นี่ มีนี่ไททันด้วย Attack on Titan มีโอ้โหเซลสามดาวโตด้วยโอ้โห คิบะนะฮะนี่โอ้โห เรียงกันเลยนะฮะ โอ้อันนี้สาวสวยมากแต่ภาพไม่ชัดนี่ครับ Final Fantasy 6คนที่สอนคราวนะฮะคนอ้วนเขาแต่งโอ้โหหล่อมากเลยฮะ นี่ดูดิครับนี่บีสก็มี ดูครับ โอ้โห รวมทั้งหลายคณะคนเยอะมากมายเนี่ยกรรมการนะฮะนี่3คนผมถ่ายเอคอไม่ติดอ่ะเนี่ยโอ้ นี่ครับ เฟี้ยวทั้งคณะนะฮะคราวนี้ โอ้โหตอนที่เดินมานี่โอ้โหแทบอึ้งแล้วโอ้โหคอสเพลย์คนเยอะมากมายไก่กรองนะฮะ โอ้ยแสบคอ นะฮะ โอเคนะฮะมีอาซึสะมี นี่ครับ โอ้โหหล่อกันทุกคนนะฮะคนที่ชนะนี่ผมไม่ได้ฟังจนจบนะเพราะว่าต้องไปถ่ายอะไรบูธอย่างอื่นนะฮะ โอเคครับ นี่โอ้โห หล่อกันทุกคนครับบอกตรงนะฮะใครที่ไปงานพรุ่งนี้นะฮะ ก็ไม่ได้เจอคอสเพลย์ <laughs> อาจจะเจอแบบ สนุกมากกว่านี้ก็ได้นะพรุ่งนี้ โอเคครับดูสิครับ นี่ครับงานใกล้จบกร่อยแล้วเริ่มกร่อยแล้วเริ่มจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะ โอ้โห นี่ครับภาพรวมโอ้โหสวยนะฮอพารากอนนะฮะนี่ตอนออกนอกงานนะครับถ่ายรูปนะฮะ นี่ 2-3 รูปแชะๆนะฮะคุณนมอย่างใหญ่ <laughs> คนกลางนี่เอาละครับภาพนี้ก็มีจบกันแค่นี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่ ดูจนจบนะฮะใครดูจนจบก็ขอบคุณใครที่ไลค์ไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ว่า ใครจะมาด่าว่าไม่เป็นไรว่าทำทำไมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใครจะไลค์ชอบคอมเมนต์ว่าพี่ผมชอบโอเคครับโอ้ขอบคุณนะฮะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะงั้นเจอใหม่ก็หน้าผมใน BIG BOS นะว่าผมจะเอาภาพบรรยากาศอย่างนี้มาได้ยังไงอีกทีนะฮะอาจจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ว่าแบบปีหน้านะครับงั้นเจอใหม่ข้างหน้านะครับกับผมนาย BIG BOS สวัสดีครับ